เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth ด้วยนะครับผม คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ครับ ผมจะไปลุยภารกิจนะครับ น้ำมีพิษซึ่งจะต้องไปท่าเรือนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ของผมเนี่ย ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ต้องไปที่ท่าเรือนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปที่ท่าเรือคือ เราต้องทำเครื่องปั่นไฟเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันตอนนี้ของผมอะหาได้มาครบแล้วนะครับ นี่ก็แบ่งไปใส่นะครับ ประกอบเสร็จให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็กดสรุปไปเลย หลังจากนั้นครับ ต้องมีมอเตอร์ไซค์ก่อนนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะเอามันไปขึ้นที่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วเราก็จะไปลุยที่ท่าเรือกันนะครับผม ก็เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้ครับ ยังไงผมฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม ไปลุยกันเลย เอาละครับ ก็มาถึงแล้วนะ ก็กดรับไปเลยนะครับ แล้วก็เราต้องเอาไปใส่ไอ้ตรงที่มันเป็นอ่าปั๊มน้ำออกนะครับ ซึ่งเนี่ยอันนี้มันก็จะมีบอกนะครับเออหาใยหินมาให้คอนเนอร์นะ ปั๊มน้ำออกจากท่อน้ำเสียนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ปั๊มเนี่ย เราไม่ใช้ไอ้ตัวปั่นไฟเนี่ย เราจะลงไปข้างล่างเป็นชั้นใต้ดินไม่ได้นะครับ นี่ก็มาวางตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็จะดูดน้ำลงไปเลย ตอนนี้ลงไปยังท่อน้ำเสียไปครับ เราลงไปกันครับ มาครับพร้อมลุย อันนี้ผมเตรียมปืนมาอย่างเดียวเลยนะ อาวุธระยะประชิดผมไม่ได้เอามาเลยนะครับ จัดการก่อนเลย นี่ครับ ออกมาสองตัวก็จัดการเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไอ้พวกอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับ ยังตีไม่แรงนะ แล้วก็ยังสู้ได้อยู่นะครับ ที่จริงถ้าเอาอาวุธระยะประชิดมาสู้ก็ได้อยู่นะครับ ไปครับลุย ไอ้ตัวนี้มีตัวพ่นด้วยนะ ต้องระวังนะครับเนี่ย ทียี่สิบยี่สิบเลยนะครับ พยายามดูเลือดตัวเองด้วยนะคุณผู้ชมครับ บางทีสู้เพลินไม่ได้ดูเลือดตัวเองนะ บางทีอาจจะตายได้เลยนะครับ อันนี้ก็เก็บไปเลยครับ อันนี้รู้สึกว่าผมจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แผนที่นะ กดใช้ไปก่อนเลยนะครับ แต่ที่จริงมันไม่มีอะไรหรอก อ่า บางทีอาจจะเอาไปส่งของได้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกสองตัวนะครับ จัดการครับ ส่วน อ่า พวกทางขึ้นอะไรพวกนั้น รู้สึกว่าจะยังขึ้นไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ บัตร R เป็นบัตรผ่านเนาะ อันนี้ยัง ยังใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชม ถ้าไม่จำเป็นก็ลบทิ้งไปก่อนก็ได้ หรือว่าจะเอาไปรีไซเคิลก่อนก็ได้นะครับ ส่วนมากของในนี้จะเป็นพวกกล่องส่งของอะไรพวกนั้นนะครับ เป็นแผนที่คือแบบเป็นของที่เราจะต้องเอาไปส่งอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องมาดูดน้ำออกนะครับ ซึ่งผมจะต้องเตรียมของมานะ ของก็มีตามนี้เลยนะครับ คือขาดตอนนี้คือผมขาดเรือนะ เพราะว่าผมจะต้องเอาเรือไปขนทรายมานะครับ ไปตักทรายเออ แล้วมันจะต้องเอามาทำปูนอีกนะครับ คือภารกิจต่อไปของผมคือต้องสร้างเรือต่อนะครับคุณผู้ชม แต่อันนี้เรามาจัดการพวกนี้ก่อนนะครับ ทำภารกิจของเนื้อเรื่องก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องมันไปไกลมากเลยนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมมาเล่นใหม่คือแบบ เออมันไกลจริงๆอ่ะ ไปครับ สู้มัน เรียบร้อยครับ เชือกก็เก็บไปก่อนนะ เก็บเก็บไปก่อนนะครับ อันไหนไม่สำคัญแล้วก็ค่อยเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสารเนาะ มันจะทำให้เราเสียเลือดไปเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บของเอาพวกปั๊มพวกอะไรมาเนี้ยมาใส่ก่อนนะครับ แบบเออซ่อมท่ออะไรประมาณเนี้ย โอเคครับ ค่อยๆไป ส่วนตรงนี้ลุยได้นะคุณผู้ชม ตรงนี้ครับลุยได้เป็นน้ำสะอาดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ได้ซองบุหรี่อีกแล้วนะครับ อันนี้เอ่อเก็บไปเลย เก็บไป แล้วก็ตรงนี้ดูซิจะได้ของอะไรบ้างนะครับ เอายังได้พวกกล่องไม้พวกนี้อยู่นะ เอ่อผมเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าการ์ดอันนั้นยังไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนพวกเชือกอันนี้ผมเอาไว้นี่ก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้อะไรเนาะ ส่วนนี้อื่นว่าผมก็ไม่เอานะครับ เดี๋ยวค่อยไป อ่า นี่ทีหลังเนาะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลังก็ได้ที่จริงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นไปชั้นไอ้ที่ว่ามันต้องขึ้นเป็นข้างบนนะครับ ที่มันมีบันไดเนาะ ที่จริงอ่ะ ถ้าไอ้ตรงบันไดมันขึ้นได้แล้วจริงๆนะคุณผู้ชมครับ เราจะตายไม่ได้นะ ถ้าตายปุ๊บของหายเลยนะ แต่ในชั้นเนี้ยชั้นใต้ดินเนี่ยปกติเนี่ย อันเนี้ยเราตายได้นะครับ แต่ว่าภายในระยะเวลาเราต้องมาเก็บของนะ มันจะมีบอกนะครับ เวลาเราตายอ่ะ กี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรมันจะมีบอกเองนะครับ นี่ก็จัดการพวกซอมบี้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปครับห้องสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ใกล้จะถึงอันนี้แล้วนะ ไอ้ที่ว่าพวกใยหินเนี่ยมันอยู่ในนี้นี่แหละ คือห้องนี้จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับ ส่วนกล่องอันนี้เปิดได้นะครับ ไม่ต้องมี skill อะไรก็เปิดได้นะ นี่ครับ ดูซิเราจะได้อะไรบ้างนะครับ โอ้ได้ใบพัดเรือด้วยคุณผู้ชม พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปสร้างเรือนะ ได้ปั๊มมาด้วยนะครับ นี่เก็บไปเลยนะครับ แล้วก็มีใย เก็บไปใยหินเอาไปให้คอนเนอร์นะครับ ส่วนของพวกนี้เก็บไป เพราะว่าบุหรี่ยังไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ เครื่องยนต์เหรอ เอาไปดีไหมเนี่ย เอาไปดีก็ เออ เอาไปดีกว่า เอ๊ะ กดมันหายากกว่านี่หว่า ผมเอากดไปแทนเครื่องยนต์ก่อนก็แล้วกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมค่อยลงมาเอาดีกว่า เดี๋ยวผมเก็บของพวกเนี้ยขึ้นไปด้านบนก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลง เอ้ย เดี๋ยวค่อยมาลง เดี๋ยวค่อยลงมาเอา เออ โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็วนกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาของไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันฝากของไว้ได้นะครับ ไม่หายนะ เอาไว้ตรงนี้ได้นะครับ เอาไว้หมดก่อนเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวผมลงไปเอาของก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่นะ เรียบร้อยนะครับ ลงไปเอาของมาแล้วนะครับ อันนี้ผมตัดมาตอนนี้เลยนะ เออ ตอนเอาของกลับเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือของที่ผมจะเอากลับนะครับ คุณผู้ชม โอเคครับ กลับบ้านกันดีกว่าครับผม เอาละครับ มาถึงบ้านแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าจะไปที่ถิ่นฐานก่อนนี่ว่า คุณผู้ชม ต้องเอาใยหินไปให้คอนเนอร์นะครับ ไปครับ อันนี้ก็มาที่ถิ่นฐานก่อนเลยนะครับ มาคุยกับคอนเนอร์นะครับ คุณผู้ชม โอเค คุยก่อนครับ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับ ตอนนี้เราได้ได้รับของแล้วด้วยนะ คุณผู้ชมครับ ต่อไปก็มันบอกว่ามินิแวนสตาร์ทไม่ติด เราต้องไปที่ปั๊มนะครับ คุณผู้ชม เป็นภารกิจต่อไปคือภารกิจเส้นชัยนะครับ อันนี้ผมเข้ามารับของก่อนนะครับ นี่เป็นภารกิจที่ห้านะครับ อันนี้รับรางวัลพรีเมียมไม่เอา รับรางวัลเรียบร้อยครับผม คุณผู้ชมต่อไปก็โอ้ยมี วี เอส เอส ด้วย แล้วก็มีทุ่นระเบิดนะครับ มียาด้วยนะครับ อันนี้ถ้ารับพรีเมียมก็สามร้อยสิบเก้าบาท ผมไม่เติมนะครับ ตัวละครนี้ผมจะไม่เติมนะ ถึงผมจะอยากได้แค่ไหนผมก็จะไม่เติมนะครับ เพราะว่ายังไม่มีผู้สนับสนุนนะครับ คุณผู้ชมครับ โอเค ต่อไปก็ เออเราต้องไปหาพวก เอ่อ มินิแวน เอ้ย ไม่ใช่มินิแวน ไปหา อ่า หัวเทียนนะครับ ซึ่งภารกิจต่อไปก็เป็นภารกิจเส้นชัยนะครับ คุณผู้ชม โอเค จะประมาณนี้ครับ กลับบ้านดีกว่าครับผม เอ่อ เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชม เรือ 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 เรืออยู่ไหนวะ เรืออยู่ไหนวะ อ่า เรืออยู่นี่ โอ้ใช้ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าประแจของผมเนี่ย ผมยังมีไม่ครบอะดิ มันใช้ทั้งสิบเลยอะ ผมมีแค่เท่าไหร่เอง มีแค่ห้าเองมั้งประแจ แต่อันนี้ผมมีเยอะว่ะ เออ ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องมาหาประแจเพิ่มนะครับ ส่วนอันนี้ก็เติมไปเลย โอเค จะประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปก็โอ้ผม โอ้สร้างเยอะเลยนี่ว่า ทั้ง เอ ที วี ทั้งเรือเลยนะครับ ผมว่าเรือเสร็จก่อน เอ ที วี อ่ะ เชื่อผมดิ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ